บางคนอาจจะไม่รู้จัก
ยายไพ่บ่
นี่ครับ
คุณยายไพ่เสียบากระแรงขาดครับ
ได้หลายบ่ได้หลายบ่
เพิ่งได้หาดอกครับแม่ครับเพิ่งมาครับนี่ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะบ่าวดินหอย
สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ของกนิกา channel สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของคุณยายจามิกาตาท่องครับ
ได้บ่
โอ้ย
ต้นนี้บ่หยัง
ใช่กับแม่
บ่หยังนี่
บ่าวดินครับ
เออบ่าวดินโอ้ยายมาพอบ่าวดินลูกดินเด้อจ้าเด้อนี่ต้นนั้นเด้
ครับ บ่าวบอยครับ
บ่าวบอย
คุณยายจามิกานะครับ
บ้างก่อนกับตา
น้ำน้ำมาได้นี่
เอาบ่าวค่อมบ่ดิ
มา
บาคอมครับบาคอม
อันนี้บ่าววิทย์ครับคนรูปรอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
อันนี้เสาเจัยนะครับ
บ สวัสดี เอฟซี บาวดินครับผม
ว่ายายมาตั้งแต่
ครับ
พอกัน
ยัง
ผม
แล้วพอกันแล้ว
ผู้แม่
พอกัน
ถ้าช่อง
จังเกตยังมองไหนนั่น
ฝันว่าสิได้พอกัน
นับ
แล้วนำมาหาลูก
นับมึงในรถพี่น้องเจ็ดช่อง
เจ็ดช่อง
ที่จังเกต
เจ็ดช่องเต็มเต็มเลย
วันนี้มายังวัน
ดีใจหลายพี่น้องครับมาพอบานหลังใหญ่นะครับ
จังน้อยพี่เล็กก็สิออกมาอีกรอบพะนะว่า
เสาเจยบาวิทนะครับ ตัวจริงมันก็สวยแท้
ตาทอง
สวยมากกับมาสวยเนาะ
สวยสวยสวยครับ อันนี้บาวสุวิทย์ครับจากช่องกนิกา channel ครับ
อันนี้ตาท่องค่ะ
ตาท่องสวัสดีครับ
ตาท่องยายจะไม่กล้าพามไงค่ะ
ครับผม
เนี่ย เพิ่นคือเอาออกมาทีละสามสี่กับตา
<laughs> มีตะกตา
พากันหาบ่นี่คือจังได
โอ้ยมาโอ้ยกินบ่ได้เด้เฮ็ด
วันนี้มาหยัง
นะครับสวัสดีครับ
วันนี้มาห้ามาเครื่องในทีนี่
กนิกาชาแนลครับ
เครื่องในเครื่องใน
เครื่องใน
ครับผม
แมน
โอ้ยได้เฮ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ
แล้วใจแม่เอาเฮ็ด
นี่เนาะ
ได้เห็นได้เห็นตัวจริงกันแล้วได้เห็นตัวจริงกันแล้ว
้ น่าจะแม่ อุบลครับ
เวียนเวียนวนมาพอกัน
อุบลเอออยู่จังหวัดอุบลได้ว่าพี่รอถึก
อุบลครับ
บ่แม่นเครื่องในจังหวัดสกลนคร
ได้ว่าพี่รอถึก
ครับผม คุณยายจาเมก้านะครับยายจาเมกาผ้ามวลครับ
จ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย มาพอกันเพิ่นแบบบ่โดยบ่ได้นัดหมายครับพี่น้องครับ อันนี้เสาเจยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ คนสวยๆเนี่ยครับ
บ่ได้ดิ
คุณยายจาเมกาผ้ามวลครับฝาก เอฟ ซี นะคร
จ้า
ั บ คนสวยๆสุขภาพแข็งแรงใจดีอบอุ่นครับ
จ้า
พ่อแม่อยู่ทางบ้านกับเบิง
นะ
เบิงช่องอยู่ตลอดครับ
จ้าเออจะได้ก็ให้กำลังใจยาย
ครับ เพิ่นว่าเสาเจยอบอวบอบอวบตัวจริงเพิ่นตัวน้อยๆเด้อครับพี่น้อง สวยสวยครับบ้าวดินที่อวบกว่าเพิ่นบ่ฮะนี่ <laughs> นะครับตัวจริงสวยๆเลยครับ
เออโอ้นี่ยายมาแล้ว
นั่น
โอ้ข่อยนี่นั่นยายมาแล้วเด้อจ้าเด้อ
ดอกแรกแหกหมานของบ่าวดินครับมือนี้มาเก็บเห็ดนะครับอยู่บ้านสังทอนะครับพิกัดอยู่บ้านสังทอครับ เห็ดไข่เขียวครับดอกที่สองครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดนางแหล่ครับ ดอกที่สามครับ เห็ดนางแหล่บ้าบอย ครับมือนี้มาเก็บเห็ดอยู่บ้านสังทออำเภอเขืองในครับ พี่น้อง เห็ดนางแหล่ดอกงามงามพี่น้องครับเบิ่งแหน่ ขอบคุณคุณแม่เล็กนะครับอีสานบ้านแม่นะครับ ก็แดงหน่อยครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องโอ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ ครับ พี่น้อง ก็สวยๆเลยครับ ก็แดงครับพี่น้องครับ บ่าวบอยกำลังเก็บเห็ดครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านสังทอนะครับอำเภอเขืองในนะครับ มาโดยการแนะนำของคุณแม่เล็กนะครับ อีสานบ้านแม่นะครับ คุณแม่เล็กเพิ่นไปกินเขาอยู่ครับเดี๋ยวจังมาพอกันครับ ดอกน้องครับ พี่น้องเพิ่นมากวนเห็ดปวกนะครับ ที่ได้หลายดอกครับ ดอกหนึงครับพี่น้องครับ ครับ เห็ดเพิงครับ โอ้ขายงามๆเลยพี่น้อง เห็ดไข่ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง โอ้ขาสีสวยเลยครับ แก่ครับ ตุ้มๆครับ แม่งกินไปละเครื่องนึงครับพี่น้อง ไข่เขียวครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ
คนเอาหัวมันนะ
บ่าวบอยพ่อเห็ดปวกหนึ่งดอกครับพี่น้อง
เออขาบักเหย้าหนึ่งพี่น้องคุณนะครับ
บังครับโมเป็นพ่อเป็นโมเป็นโมครับ
เฮ็ดอีหยังปล่อยนะ
คุณยายไพ่สวัสดี เอฟ ซี แน่
ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า มาได้เก็บเฮ็ดน้ำกัน
โอ้
เฮ็ดอีหยัง
สวัสดีครับ เห็ดไข่ครับ ไข่เขียวครับผม นะครับพี่น้องครับเห็ดไข่ครับ ดอกเขียวๆงามๆเลยครับ
ครับแล้วคุณมาเบียดกันเลยตอนนี้พี่น้อง
โอ้
มาเด้อครับมาเศร้าตาครับพี่น้อง
ก็จะมาจังคอยเพิ่น
มามาใส่เห็ด
นี่นี่นี่
ใส่
มาน้ำข้นหมานกันเลยหมานเลยเนาะ
โอ้ยมันอยู่ใต้ใบไม้
มวนซืนหัวแซวกันนะครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตนะครับมื้อนี้มาพอช่องใหญ่บ้านหลังใหญ่นะครับ อ่าสาวเจยบาวิดนะครับคุณยายจามิกาพ่อมวลนะครับกันนิกา channel นะครับ
มาพี่น้องมายองบางน้ำกันพี่น้องมามามา
ครับผม ตัวจริงว่าเป็นดาราเกาหลีเพิ่นเด้ครับพี่น้อง คิดตั้งแหล่ครับ ดีใจอยู่ครับทีมงานได้มาพอทีมงานบ้านหลังใหญ่เพิ่นครับสาวเจยบาวิดนะครับ ครับบาวดินพอเฮ็ดตั้งแหล่ครับดอกหนึ่ง ครับผม มื้อนี้นะครับช่อง YouTube มาร่วมกันนะครับ อ่าเพิ่นก็บ่ได้นัดกันมานะครับ สาวเจยบาวิดนะครับน้องแป้งกนิกา channel คุณยายจามิกาผ้ามวลนะครับ บ่าวคอมเซียนอีสานก็มาครับมื้อนี้ครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ ครับ เห็ดนางแหล่ครับโอ้ ไหวเป็นเสือเพิ่นครับผม นี่ครับ นางแหล่ครับดอกงามๆครับ บาวิดกับสาวเจยเพิ่นไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ยกินหอดน้องต้นน้องกอนเด้ครับ มาแล้วเห็ดไข่ขาวดอกหนึ่งครับ โอ้บ่าวดินพ่อเห็ดไข่พี่น้อง ไข่เขียวครับ เพิ่นออกมาล่ะคุณยายไผ่ เพิ่นออกมาล่ะครับ ครับ นะครับน้องแป้งกันนิกา channel ครับบ่าวสุวิทย์ กำลังเอาเห็ดไข่ครับ โอ้ยมาดอกไงแท้ครับ
ครับนี่นี่
เบิ่ง
ดอกแรกแหกมัน
โอ้ ดอกแรกแหกหมาน
ดอกแรกแหกหมานของปานี่
โอ้ยดอกบักไงเลย ครับผม คุณแม่ได้บ่ครับ
แล้วแม่ครับลูกขอรับส้มแน่ครับ
คุณแม่ ผมมาตาอำเภอเมืองครับมาบ้านแม่เล็กนี่แหละครับ
คุณแม่ซื้อหยังครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ซื้อหยังเนาะ แม่ยุดนะครับ คุณแม่กับหมานอยู่ครับผมเป็นกระต่ายให้คุณแม่
หาอยากหากินพี่น้องนะครับ อย่างนี้เฮ็ดนั่งแหละแม่ลูกไก่ซับนี่แหละครับ
เอาก็ได้งามอยู่ตลอด นี่ก็มัก
ครับผม
ครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อครับ
คุณยายได้เห็นหยังค่ะคุณยายให้ลูกร่วมงานแม่ ได้ซื้อเห็ด
<laughs> ได้สู้เฮ็ดเอาสู้เฮ็ด
เอาซื้อเห็ด
แต่กินได้เนาะแม่เนาะ ครับ
ไปแม่เอ้า
เฮ็ดข้าวแป้งครับ นะครับคุณแม่เพิ่นก็มาหาอยากหากินนะครับ เฮ็ดหยังครับ
หยังนี่เห็ดขาวจ้าเพิ่น
เฮ็ดไข่ตัวนั้นเฮ็ดไข่ขาว
แม่นบ่
แมน นั่นแมน ป๊าดดอกเฮ็ดคุณยายไผ่เอาอันนี้ออกกันหน่อยคุณยายไผ่ ชนะเลิศการประกวดเลยครับ ปุนาดอกเฮ็ดคุณยายไผ่ครับ บุ้ย
สวยไหมจ๊ะ
มางามแท้ ดอกบักไงเลยพี่น้อง คุณยายไผ่หมันกูมือเบงบาวดินนะครับพึ่งเข้ามา
ใช้เบาดิน
<laughs> เฮ็ดตุมุติมิอยู่
เก็บเอาตอนตอนจะเอิ้นคอยออกเมื่อนั่น
เอามาลุ้นน้ำกันครับ
เลยนะ
คุณยายไผ่พ่อ เฮ็ดไข่
ไข่จ้า
ขามางาม
สวย
ปัวคือดังฟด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 อยู่
โอ้ยปัวให้ปัวคุณปัวกินใบไม้ แล้วจะเกิดเฮ็ดสิ
เฮ็ดนางงัวครับ ครับ เหลือดอกนึงครับ ครับ เห็ดแดงครับ หนึ่งดอกครับ เห็ดขาวครับ ครับผม กอแดงครับ บ่าวดินพอเห็ดไข่ดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ เห็ดหยังบ่าวบอย ขาวครับ เห็ดขาวครับพี่น้องครับ ยายไพ่พ่อหยังเนาะครับ
โอ้ยพ่อเฮ็ดไข่จ้าบ่าวดิ
โอ้เอาเอาเก็บเก็บคุณยายไพ่
เลยนี่เจ้ากลายเป็นหยังเนาะบ่าวดินนั่น
ชวนกันไปกันมาครับพี่น้องกันครับ
มวนซืนหัวแซวพี่ครับ โอ้บ่าวสุเวศกับน้องแป้งครับ ทีมงานกันนิกา channel นะครับ
สวัสดีอีกรอบครับ
ครับฝาก เอฟ ซี นำในเด้อครับ หักแพงแบ่งปันกันพี่น้องครับ นั่น
ได้แล้วเครื่องตาแล้ว
ของทีมงานของกันนิกา channel ครับน้องแป้งบ่าวสุวิทย์ครับ
จ้ามันหมานแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปหมานต่อ
เป็นหมานกว่าบ่าวดินหมดเลยครับเหมือน
ยังนั่น
ครับผม
นั่นนั่งละนั่น
คนหมาน คนหมานครับ
ตุ้งยังงาม
ครับผม
อ้าวหวานหมาน
ครับ หนึ่งดอกครับ
หาไว้พุ่นนะครับ
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินที่อีสานครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เล็กอีสานบ้านแม่ครับเมื่อนี้มาหอดมาถึงนะครับ
สมาหน่อยค่ะ
คุณแม่เล็กนะครับ ฝาก เอฟ ซี ในเด้อครับแม่แม่หักนะครับ เมื่อนี้มาเยี่ยมบ้านเพิ่นนะครับ ถือโอกาสมาเก็บเห็ดบ้านแม่เล็กเนาะครับ
เจยคือกัน
ฝากช่องน้อยๆของแม่เล็กเนี่ยเด้อค่ะอีสานบ้านแม่ค่ะ
ครับฝาก เอฟ ซี ในเด้อฝากอีพ่ออีแม่เขาไปเยี่ยมบ้านแม่เล็กในเด้อครับไปให้กำลังใจเพิ่นแน่ครับ อีสานบ้านแม่ครับ channel นะครับ คุณแม่เล็กคนสวยอำเภอเขืองในครับใจดีนะครับ
จ้า
อย่ามาลุ้นน้ำกันเนาะครับว่าสิได้เห็ดบ่ครับ
แม่จะ เด้อมีมีของฝากมาฝากแม่อยู่
คุณยายไพได้เห็ดสวยๆเลย
มื้อนี้นะครับห้อยดินที่อีสานบาวดินนะครับมาเก็บเห็ดนะครับอยู่บ้านสังทออำเภอเขืองในนะครับ มาบ้านคุณแม่เล็กนะครับ ก็เป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งนะครับ อีสานบ้านแม่นะครับ นี่ละตัวจริงเสียงจริงสวยๆนี่ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก เอฟ ซี ในเด้อ
ขอกอดคุณยายไพหน่อย
ครับผม
ได้เจอตัวจริงแล้ว
ครับผม
เป็นไรค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ฝากพ่อแม่พี่น้องเขาไปเยี่ยมบ้านให้กำลังใจคุณแม่เล็กในเด้อครับ ชื่อช่องเพิ่นเนาะครับเนาะอีสานบ้านแม่ครับอีสานบ้านแม่นะครับหากินตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ พ่ออีกแล้วครับเฮ็ดนางแหล่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดนางแหล่ครับ มื้อนี้บ่าวดินมาเก็บเห็ดอยู่บ้านแม่เล็กนะครับบ้านสังทออำเภอเขืองในครับ นี่ครับเห็ดนางแหล่ดอกสวยๆเลยครับมื้อนี้บ่าวดินก็ต้องขอบคุณคุณแม่เล็กนะครับ อีสานบ้านแม่นะครับ มาเก็บเห็ดบ้านเพิ่นนะครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องฝาก เอฟ ซี ครับไปเยี่ยมบ้านเพิ่นเด้อครับ เห็ดนางแหล่ดอกสวยๆครับ แป้งครับ เห็นนางแหล่ดอกหนึ่งครับ ครับผม นางแหล่ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ กระแป้งครับ กระแป้งครับ เอาดินมาพอให้ทานดอกบางง่ายนึงพี่น้อง นะครับ งาน เอ็ดข้าวแป้งหนึ่งดอกครับ นำมาครับ โอ้ยเห็นนางแหล่ดอกสวยๆครับ นะครับ เห็นละโงกครับ ยางโอมปลาโอมดงพึ่งได้พ่อครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง
ครับ
ครับ
อีกดอกหนึงครับพี่น้องครับ
ครับ ครับผมพี่น้อง
ครับ เห็ดไข่ตูมดอกหนึงครับ นี่เลยสองดอกสวยๆเลยครับ ครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ ข้าวแป้งครับ กอแดงครับ กอแดงหน่อยครับ ครับผม ไข่ดอกนึงครับโอ้ขาที่สวยเลยพี่น้องครับ ครับทั้งดอกที่สวยเลยครับ นะครับ นี่ขาตันๆเลยคุณยายไผ่ นะครับ อีกดอกนึงครับพี่น้อง ครับอุ้ยบ้าวดินปอยแล้วครับเห็ดไข่โพนครับ ดอกหนึ่ง พี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับก็ได้แต่พออยากพอกินก็ถือว่าได้มาร่วม พบปะนะครับพี่น้องร่วมช่อง ยูทูบ ร่วมกันนะครับผม ครับดอกงามๆเลยครับ โอ้ยพออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งอุ้ยขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ อุ้ยหลีอยู่ทั้งโพนครับพี่น้อง เบิ่งครับดอกน้อยๆบ้าดินก็เสียเอาไว้เพิ่นใหญ่ครับ นี่ครับ ตั้งแหล่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวนี้ละ
อ่านี่ครับ ดอกนึงครับ
รถดำๆก็เห็นมันแล่นเข้าไปอัน
ดอกนึงครับพี่น้อง
ทางนั่นเพิ่นว่า
เบาดินมาพออีกแล้วครับ
อืด
อ่า นี่ครับพี่น้อง โอ
โอ้พี่น้อง้
ยพี่น้องครับ
โอ้แต่ขึ้นดินอยู่ครับผมพี่น้องพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ
เบ้าดินเบ้าดิน
ดอกจุ่มๆเลยพี่น้อง
น้อง
มามามาครับ เอาให้ปัวครับพี่น้องครับ
โอ้พี่น้องครับ ขวดเอาแบบนี้มันจังได้ เก็บเลยเขาตั้งกล้องเก็บเอาก็ได้ดอก
เก็บเก็บ โอ้ยพี่น้องพลดอกไงนึงครับ
มาปล่อย
แย่งกัน
โอ้ยมันเก็บบ่รู้
เก็บเก็บ
พี่น้อง
เก็บเอาเนี่ย
พี่น้อง
นะมาเก็บกันคือเก่าแล้วครับผม
เอาเอา
บ่ได้อันนี้หรอกครับ
มานำกันสามคนครับบ่าวบอยคุณยายไผ่
พี่น้อง
มาขมะนะครับ
พี่น้อง
กะเก็บผู้เดียวคือเก่าแล้วครับพี่ฮอดินเพิ่นถ่ายคลิป
ไอ้ ครับ ครับ
ครับ งามพี่น้อง้
โอ ยมาผ่อเพิ่นพอดีพี่น้องครับ
มีโชคมีลาภ
ครับมีโศกมีลาภ
สิเมื่อแล้ว มาขอพอดีเตรียมมาได้เอามาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย
ต้องงัดออกแบบนี้ครับผมพี่น้อง
บ่ได้เสียมเอาเสียมมาครับ
โอ้
เอาละไปให้เพิ่นเกิด
เอาเอา
พี่น้อง
เอา โอ้ยเสียมบ่ได้เอามาพี่น้อง
ใส่มือขวดออกแล้วครับผมพี่น้องห่าน
ขวดละครับพี่น้องขวด ขวดคุณยายไผ่ขวด ขวดคุณยายไผ่ขวด
ปวดแผลจับไปใส่แล้วตกลงในนี่บ่เห็น
อย่าฝ่าเด้อมีดเสียบมือเจ้าของเด้อคุณยายไผ่
มาฝ่าดอก
พี่น้อง
เนี่ยจะ
พี่น้องครับ โอ้ยขามันคืองามแต่คุณยายไผ่ ดอกงามพี่น้อง
โอ้เป็นมันก็มาจักตัว
ตรงนี้ครับ
นึกว่าสิบ่ได้เห็ดพี่น้องคนนะครับ
ด้านเขาหามาคือตัวใหญ่
เห็ดปวกเห็ดปลวกเห็ดปลวกครับผม
มาขอเห็ดปวกจุ่มหนึ่งครับเบาดินแนมมาเห็นครับ
คุณคุณยาย คุณยายคานที่โพยคนครับ
นะครับ
โอ้ อ้ายเจ้าก็ได้เห็ดอันนี้ หึเห็ดกี่เท่า
เออ แม่นอยู่ล่ะ
อืมพี่น้องแม่นแม่นแม่น ทำงานครับ
ได้จุ่มหนึ่งพี่น้องเห็ดปวกครับ
คุณยายก็ได้คนละกำครับผม
ถือว่า
เนื้อไปเบิ้งน้ำกันครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยครับพี่น้องผม
เบิ่ง ของบ่าวบอยนะครับ งามๆนะครับ ของบ่าวคอมครับ
นี่ครับ
หมานคักเสี้ยนหาเห็ดบ่าวคอมเสี้ยนอีสานครับ
มันเพิ่งออกนะ
อืม
จ้าของบ่าวคอมงาม นี่ของ
แต่ของบอคอมดอกไงฮะ
นี่ของของคุณยายก็ได้
ของบ่าวบอยบ่นี่
แม่นครับ
ครับ อันนี้ของบ่าวดินครับเป็นตาที่ตนก็มูครับ
อะไรเอ่ยเอาแม่นั่น เอาแม่นั่น
อีพออีแม่กะตา
นะ
นั่นน่ะเอาแม่นั่น
กับอีพ่ออีแม่กับ
เอาเฮ็ด
ย้อน
ตาใหญ่ใหญ่
อันอันเพิ่นให้เฮ็ดขี้เถ้าเอามาเถอะแม่เฮ้ย
เอามาให้เพิ่นนั่นล่ะนั่น
เอาให้เอาให้เพิ่นหมดอ่ะ
บ่อีหยังก่อ
บ่
เพิ่นว่าเห็ดขี้เถ้าครับ
เฮ็ดขี้เถ้า
แม่นครับมันสิขาวเลย
ของ
หวานแซ่บแซ่บกว่าเห็ด
รสชาติหวานอีหลีจ้ะหวาน
เบาคอมครับ
ละโงก
อีหลี
ผมโอ้ดอกเห็ดโอ้สมาอายเถอะเนาะ
เห็ดละโงกอ่ะเพิ่นมีกลิ่นหอม
ครับ
มาอายเถอะ
ซื่อ
ไม่
เฮ้อดอกเฮ็ด
บ่าววิทย์สาวเจ้ยเพิ่นว่าเห็ดขี้เถ้าแกงแซ่
ๆนี่
คนละไส้
บครับ
หวานครับ
เก็บจักคนต้นนี่
เลย
ของแท้เลย
อื
ไม่แค่เนี้ย
ม
ดอกใหญ่ๆจังซี่หังแซ่บ
ครับ
ฟ้ามีแต่กระต่ายใหญ่ๆ
เนาะ
เต็มกระตาคนละย่านมั้งนะ
แกงแม่นบ่ครับ
นี่ยังบอก
แม่นครับ
หายจะไม่หนาว
เก็บอยู่ตรงไหน
นี่
ออกมาเว้ย
ล่ะนี่
อ
นี่
นี่จ้ะข้างนี่
ืมต้องแกะออก
นี่ เพิ่นสิขาวเงาคล้ายๆเห็ดละโงกขาวเลย
ตอนนั้นก็ลงหันหันบ่เห็นหมองมันอยู่
นะครับ
นั่นดี
นี่
ปล่อยไปสิ
โอ้
มันห้ายางขาม
แซ่บ
ครับ
แซ่บแห้ง
อ่าครับผมพี่น้องครับมื้อนี้กะสีพากันออกเมื่อโศกมันกันสู่ผู้สุขคนครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยบ่าวดินนะครับ แล้วก็ คุณแม่เล็กนะครับผมแล้วก็สาวเจยบ่าววิทย์นะครับบ่าวสวิท นะครับกันนิกา channel นะครับทีมงานเพิ่นนะครับผมแล้วก็บ่าวคอม แล้วก็คุณแม่เล็กแล้วก็ อ่ากันนิกา channel แล้วก็คุณแม่ยังก็น่ะ <laughs> จำไม่กล้าว่ามันหลายช่อง มันหลายช่องพี่น้องมันหลายช่อง <laughs> หลายช่องหลาย หลายช่องหลายว่าว่าบ่ถือครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ ผมทีมงานนะครับ ผมหาอยากหากินเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้ครับ ผมฮักแพงแบ่งปันซึ่งกันและกัน ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจมือทุกผู้ทุกคนนะครับ ผมพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับ ทุกทุกช่องนะครับ ผมที่เป็นแห้งเอิกแห้งใจให้พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ ครับ <laughs> ผมกวัดดีนะ <laughs> ผมกวัดดีนะ
ทีมงานสาวเจยนะครับ บ่าววิทย์คุณยายจะไม่กล้าผ้ามวลนะครับ กนิกา channel บ่าวคอมเซียนอีสานนะครับกำลังสิพากันกลับครับพี่น้อง ฝากเป็นแห้งเอิกแห้งใจให้ลูกหลานบ้านห้อยดินตลอดจนพี่น้องของช่องยูทูบน้องกันในเด้อครับ